สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอพันทาโร่นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวไพ่กันเช่นเคยนะคะ ไพ่สำรับนี้ชื่อว่า Tarot of the Longest Dream เนาะ โดยคุณ Roberto Innocenti ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นของค่ายเนี่ยค่ะ นี่ตามรูปนี้เลยเนาะ นี่เขาก็ค่อนข้างดังนะคะ Lo scarabeo นะคะ จะเป็นเหมือนกับรูปแมลงอะไรสักอย่างเนาะ อ่า อันนี้คือไอเอาไพ่ออกไปด้านนอกแล้วนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ with instructions นะคะ แล้วก็มีคำแนะนำอะไรอย่างนี้เนาะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เขาให้มา แล้วเขาก็ซีลมาสองชั้นเลยดีมากๆ ตัวนี้ได้มาในราคา เจ็ดเก้าห้า เนาะ แล้วก็ไอเป็นสมาชิกได้เหลือหนึ่ง อ่า เจ็ดหนึ่งหก ประมาณนี้นะคะ ซื้อที่เอเชียที เอ่อ เอเชียบุ๊ก <laughs> ซื้อที่เอเชียบุ๊กนะคะ ที่ฟิวเจอร์ชั้นสอง ใครอยากได้ก็ไปซื้อได้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด สี่ ภาษานะคะ ที่อยู่ในเล่มนี้ หน้าสุดก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่ แล้วก็ไล่ไปเรียงไปตามลำดับนะคะ ก็ทั่วๆไปเนาะ โอเค เดี๋ยวอาจจะแยกออกก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับใบ ใบเซอร์หรือเปล่า For news and information ก็คือสามารถแบบ follow ที่ Facebook นี้ได้ ก็จะสามารถดูหน้าไพ่ต่างๆ หรือว่าสำรับได้ที่ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี นี้นะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็จะมีแผ่นหนึ่งเนาะ ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เพราะว่าด้านหลังของเขาเป็นแบบนี้เนาะ มีความเหมือนเป็นอิฐ เป็นเหมือนเรามองออกจากอยู่ในในบ้านหรือในในถ้ำในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองออกไปก็จะเป็นเป็นพระอาทิตย์ตกดินเนาะ ประมาณนี้นะ ลายเส้นเขาก็ประมาณนี้นะคะ คือคือภาพสื่อความหมายดีเนาะ ไอชอบ แต่ว่าสีจืดไปนิดนึง ถ้าถามความรู้สึกไอนะ โอเค ขออนุญาตเอานี้ออกก่อนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะดูไปทีละทีละทีละชุดละกัน เราเริ่มจากอ่าเริ่มจาก Major Arcana เนาะ ใบแรก The Fool นะคะ The Fool ก็มีความขี้เล่นภาพเนื้อหา Element ต่างๆเยอะมาก มันจะเป็นเหมือนกับประตูเนาะ แล้วมันหักลงไป อ๋อ ไม่งั้นก็เป็นสะพานนะคะ แล้วสะพานมันหักเนาะ มีนกฮูกออกมาดู มีหมาแบบคอยดึงไว้ แล้วก็มีดอกกุหลาบตรงนี้นะคะ มีพระอาทิตย์ ยังคงความหมายไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ดูกลับหัวไม่ได้เนาะ แต่จริงๆมันก็คล้ายกันมากๆนะทุกคน ถ้าใครแบบไม่ได้ อันนี้มากอะสามารถดูกับหัวได้เหมือนกัน ใบที่สองนะคะ Magician Magician นักมายากลเนาะ มีดาบ มีเหรียญ มีถ้วย มีคทานะคะ เป็นเทียน เป็นเทียนแท่งเนาะ หน้าตาก็ดูแบบ ดูหนึ่งคือหน้าตาดี สองก็คือเหมือนเขามีความรู้ความสามารถเยอะนะคะ ต่อไป High Priestess นะคะ ก็จะมีดวงจันทร์ตามองค์ประกอบเนาะ มีดวงจันทร์ มีหนังสือ มีตัวอักษรนะคะ แต่ว่าอันนี้ตั้งอยู่กลางน้ำเนาะ แล้วก็มีเสาสองเสานะคะ โอเค สวยงาม สวยงาม The Empress หน้าตาแต่งหน้าดูทันสมัยมากนะคะ <laughs> มีอักษรตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์เนาะ สัญลักษณ์นี่ แล้วก็มีแบบทุ่งข้าวอะไรอย่างเงี้ย มีความอุดมสมบูรณ์ ผลไม้ต่างๆนะคะ แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าสำรับนี้ไม่ใช่คนท้องเนาะ เป็น Empress แบบสวยนะคะ อ่า ต่อไป Emperor นะคะ อันนี้ Emperor ดูมีอายุเนาะ ดูมีอายุ แล้วก็คือเขามี element หลากหลายเยอะมาก คือถ้าทุกคนมีเวลาว่างอะมานั่งดูไพ่อย่างเงี้ย จะเห็นว่าเหมือนเขาซ่อนอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ครบมากๆเลยนะ ไพ่สำรับนี้คือเนื้อหาต่างๆในหน้าไพ่คือเต็มองค์ประกอบมาก ต่อมานะคะ Hierophant เนาะ จะมีเท้าขึ้นมาออกมาข้างนึง อ่า ถูกต้องนะคะ มีสัญลักษณ์ไม้กางเขนเนาะ อ่า แล้วก็มี อันนี้เป็นพระเนาะ มีลูกศิษย์สองคน แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ถือว่าครบถ้วน ต่อไป The Lover ภาพเขาจะค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้นิดนึงนะ ว่าไงดีอะ โป๊นิดนึง <laughs> นะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นไฟ ฝั่งหนึ่งแบบ เออ ยังอยู่อยู่ ยังไม่ได้โดนไฟไหม้นะคะ ความรักก็เหมือนแบบความร้อนแรงอย่างนี้เนาะ อืม บางคนก็ได้ The Lover ขึ้นมาก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค The Chariot สฟิงค์ยังมีหน้าอกเลยทุกคน <laughs> ก็จะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ทหารเนาะ แล้วก็เหมือนเขาแบบขี่ ขี่ม้า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพาหนะของเขา แล้วก็มีอันนี้เป็นซุ้มเนี่ย สัญลักษณ์รูปภาพยังเหมือน ยังเหมือน original ยังเหมือนแบบ Rider Waite อยู่นะคะ คล้ายๆ Rider Waite เนาะ ก็สวยงามดีแบบ อ่า เนื้อหาชัดเจนครบถ้วน ต่อมา The Strength ดูดิ คุมสิงโตอยู่เลย สยบ สยบแบบสิงโตมองหน้าเลยนะคะ ภาพดูหน้าตาของตัวละครดูบอกสื่ออารมณ์ได้ดีมาก อันนี้เป็นนักบวช นักบวช Hermit ก็จะประมาณนี้แหละ ต้องฝ่าลมฝ่าหนาว ไม่งั้นก็อยู่คนเดียวอยู่ในที่ห่างไกลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะไปกับตะเกียงเนาะ ตะเกียงก็หมายถึงปัญญานะคะ อ่า Wheel of Fortune Wheel of Fortune ตัวเนี้ยมันจะมีชื่อของ อ่า อันนี้เขาอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยเขาทำดีเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรต่างๆครบเลย ต่อมา Justice เป็นผู้หญิงนะ มีตาชั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดาบเนาะ เป็นผู้หญิงนะคะอันเนี้ย ต่อไป Hangman Hangman ดูเข้าถึงอารมณ์ดีเหมือนกัน อืม คือมันเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆ เขาวาดเหมือนกับมี movement ในภาพนั้นๆนะคะ สวยมากๆเลย แต่สีจืดไปนิดนึง นอกนั้นโอเคมากนะคะ The Death ดูมีคนตาย ไพ่ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ มีคนตาย มีพระ มีเด็กตรงนี้เนาะ มีนาฬิกาทรายด้วยนะคะ เป็นหัวกะโหลกเนาะ ต่อไป Temperance นะคะ เทน้ำเนาะ อ่า อันนี้เท้าเหยียบอยู่ในน้ำทั้งสองข้างเลย โอเค Devil น่ากลัวมากทุกคนดู เป็นอะไรที่แบบเป็นพันธนาการผูกกันไว้เนาะ แล้วก็มีปีศาจในปีศาจคือปีศาจในตัวเรานี่แหละนะคะ อืม ต่อไป The Tower อ่า Tower ก็คล้ายๆกับสำรับอื่นๆเนาะ The Star The Star สวยงามมากนะคะ ปิดนิดนึง สวยมาก คือชุดที่เขามาเอามาใส่ให้อะเป็นสีขาวแล้วก็บางๆอย่างนี้เนาะ คือมันสวยดี ตัวเนี้ยมันเหมือนกับกล่องข้างหลังนะคะ ข้างหลังกล่อง คือเราชอบตัวนี้มากก็เลยเลือก ชอบด้านหลังกล่องก็เลยเลือกนะคะ The Moon เนาะ คือการมองไปแสดงถึงความกังวลได้ดีมากนะคะ กังวลคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ The Sun โอ้ พระอาทิตย์ จมูกโตเลย The Sun น่ารักมากนะคะ สดใส Judgment อือหือ เหมือนกับขึ้นมาจากหลุมศพเนาะ The World โอ้โห เห็นหมดเลยเนี่ย The World นะคะ อันนี้ดูเหมือนแบบไม่ได้สูงจากพื้นดินมาก แต่ว่าเหมือนมีขอบเขตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิงสาราสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนนางฟ้า เป็น เป็นเทวดาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ หมดแล้วนะคะ Major Arcana ต่อไปก็จะเป็นสำรับถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเนาะ ก็คล้ายๆกับ อ่า Original สองถ้วย สองถ้วยน่ารักดีนะคะ ยื่นถ้วยให้กัน สามถ้วย สี่ถ้วยดูเมิน <laughs> ไม่รับถ้วยนะคะ เบื่อหน่าย ห้าถ้วยค่อนข้างน่ากลัว ดูดูหน้าเขา กังวล น่ากลัว สวยดีนะ หกถ้วย อ่า อันนี้มีปกติจะมีแค่คนให้หนึ่งคน คนรับหนึ่งคน นี่เป็นคนรับสองคน เป็นเหมือนลูก แม่กับลูก เจ็ดถ้วย เนี่ย ดูแบบเลือกไม่ถูก แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะ อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าสับสนอะไรอย่างนี้นะคะ แปดถ้วยหันหลัง หันหลังให้กับ อ่า สิ่งที่มันตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ หันหลังแล้วก็ไปอีกทางหนึ่ง เก้าถ้วยสวยมาก สวยเลิศเชิดนะคะ เก้าถ้วย สิบถ้วยนะคะ ก็คือยืนมองความสำเร็จ ยืนมองครอบครัว นี่ก็หมายถึงความอบอุ่นครอบครัว ความแฮปปี้ต่างๆนะคะ โอเค จบไปแล้ว โอ้ยยังไม่จบ อันนี้เป็นเพจถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนาะ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ Knight of Cups นะคะ อัศวินถ้วย เอามาให้เจ้าหญิงเนาะ โอ้ Queen ดูท่านั่ง Queen เซ็กซี่มากนะคะ Queen ต่อไป King King เอาขาวมาข้างหนึ่ง King of Cups จบแล้วนะคะ ต่อไปไพ่ดาบ นี่ สองดาบ เออ เราชอบเสื้อผ้าของเซตนี้เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นสีใสๆ สามดาบ โอ้ เจ็บปวดจริงๆเลย สี่ดาบ พักผ่อนเป็นแบบเหมือนทหาร พักผ่อนถอด ถอดออกหมดทุกอย่างที่เราแบกไว้วางไว้ให้หมดนะคะ ถ้าใครได้สี่ดาบคือหมายถึงการพักผ่อน การไม่คิดไม่ยึดติด ห้าดาบก็คือว่าเหมือนกับมีการแตกหักกันเนาะ เนี่ยหันหลังให้กับกันหรือทหารก็ไม่สนใจแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ หกดาบมุ่งไปข้างหน้า อืม เจ็ดดาบเป็นอะไรที่แบบแอบทำหรือเปล่าหรือขโมย มีความลับปิดบังซ่อนเร้น แปดดาบ มองไม่เห็นทางออกเลยเนาะ คือสิ่งที่มันทำให้มันน่ากลัวคือว่า อ่า องค์ประกอบข้างหลังอะค่ะ มัน มันส่งกันอะ อืม เก้าดาบดู หน้าตาดูกลัวมาก ดูชุดเขา อะไรต่างๆ แบบบรรยากาศองค์ประกอบโดยรวมมันส่งอะนะคะ สิบดาบ โอ้ย ดูน่ากลัวมาก เพจดาบ หน้าตาดูดื้อดีนะ <laughs> ดูดื้อ ดูมั่นใจดี อันนี้คือไอ้ดูมาแล้วมันก็เลยสลับกันนะคะ ควีนดาบ อ่า ควีนดาบก็ดูสวย ดูมั่นใจดีนะคะ ในการถือดาบเนาะ ก็เหมาะกับดาบนี่แหละ ธาตุลม คิงดาบ คนนี้ต้องเป็นคนปากหนักแน่ๆ ปากจัดแน่ๆ หน้าตาเขาไม่ได้สื่อออกมา แต่ว่า ประมาณว่าเขาเป็นคนดูนิ่ง แต่เวลาพูดต้องพูดเจ็บแน่ๆ <laughs> อ้าว อัศวินดาบ สลับกันนิดนึงค่ะทุกคน ขออภัย อัศวินดาบเนาะ ทำอะไรรวดเร็ว ตัดสินใจรวดเร็วนะคะ โอเค จบแล้ว ต่อไปเป็นเหรียญ หนึ่งเหรียญ วิวสวยมาก มีองค์ประกอบ มีน้ำพุนะคะ สองเหรียญ สองเหรียญคือไอชอบสองเหรียญมากๆ แบบ เขาดูเหมือนกับว่าเขาต้องพยุง เขาต้อง balance ให้ได้ ไม่งั้นเขาจะตกเรือ อืม สามเหรียญนะคะ ปรึกษาหารือช่วยกันออกความคิดเห็นร่วมแรงร่วมใจอะไรอย่างเงี้ย สี่เหรียญ สี่เหรียญดูไม่ได้แบบ ไม่ได้กอดเหรียญขนาดนั้น แต่ว่าเขาดูหวง ลักษณะคือหวง เอาเท้าเหยียบไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือแบบขอบตาคล้ำมาก คือดู ดูเหนื่อย ดูล้า ดูท้อ ดูเหน็ดเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย หกเหรียญนะคะ เป็นการแบ่ง แบ่งเงินให้ ให้ขอทาน เป็นการทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญก็คือ เนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับ เออ เท่ดีอะ เอาเหรียญใส่ กระเป๋าใส่ตะกร้าเนาะ มันสื่อเกี่ยวกับการ ผลผลิตอะค่ะ รอคอยผลผลิตอะไรอย่างเงี้ย แปดเหรียญก็คือทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ เห็นไหม ทำ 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 เอาทองมาทำเป็นเหรียญเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม เก้าเหรียญ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ เกือบจะครบแล้ว เหลือแค่คู่เนาะ สิบเหรียญก็คือเป็นครอบครัว คนเดียวกันไหมเนี่ย เออ อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะคะ เขาขาดแค่คู่ไง สิบเหรียญก็คือมีคู่แล้วก็เป็นครอบครัวด้วยกันเดียวกันเนาะ Page of Pentacles เป็นคนรักในการเรียนนะเด็กคนนี้ เห็นไหม เขามีหนังสืออยู่ Knight of Pentacles นะคะ ต้อง ฝ่าอุปสรรคไปมากมาย ถ้าถามเรื่องเงินก็ เรื่องเงินก็จะแบบเป็นอะไรที่ได้มาอย่างยากลำบากช้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะ Queen เหรียญอยู่บนบัลลังก์ รองเท้า Queen ก็สวยมาก King เหรียญ อืม ใจเย็นใจดีดูคิด คิดอย่างถี่ถ้วนนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ เหลืออีกสุดท้าย ชุดสุดท้ายเป็นไม้นะคะ ไม้เท้า เหมือนสากกระเบือเลยเนาะทุกคน แต่มันมีพลังงานของไฟ ในชุดนี้เขาจะมีไฟแทรกเข้ามาตลอดนะคะ ก็จะมีใบนี้ด้วย น่าจะเป็นใบเมเปิลหรือเปล่า เนาะ มันจะมีความมีไฟอะ จากที่เราสังเกตนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะมีไฟ สามไม้ เป็นการเดินทางไกล การวางแผน เดินทางต่างชาตินะคะ สี่ไม้ ก็มีไฟเหมือนกันนะคะ สี่ไม้ก็หมายถึงครอบครัวความมั่นคง คู่ครองอะไรอย่างเงี้ย ห้าไม้ทะเลาะเบาะแว้งกัน คุยกันไม่ลงตัว ยิ่งสำรับเนี่ยเขามีไฟยิ่งเห็นถึงความร้อนแรงของคน อารมณ์ของคน คนธาตุไฟจะเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่อารมณ์ร้อนแบบแสดงออกก็คือเป็นคนหัวร้อนง่าย ให้สังเกตดูนะ อ่ะ หกไม้นะคะ หกไม้เท้า นี่ เย่ แสดงความยินดีนะคะ อันนี้ชัดเจนเนาะ ชอบตรงที่ว่ามีคนให้เห็นปกติไพ่ Rider Waite จะมีแค่ด้านบนอย่างเงี้ย อันนี้คือมันมีคนอยู่ข้างล่าง ให้เห็นถึงแบบหน้าไพ่แบบดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ชัดเจน อ่านง่ายนะคะ เจ็ดไม้ดูเหนื่อย ดูต่อสู้เห็นไหม หมวกเขาหลุดแล้ว รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ใบเมเปิลก็มันร่วงไหมเนี่ย เออ คือมันเหนื่อยอะค่ะ ดูมันเหนื่อย แปดไม้ดูมุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่เป็นในลักษณะที่แบบว่า เป็นอะไรที่แบบพุ่งไปข้างหน้า ทำด้วยความมุ่งมั่น ชัดเจน ประมาณนี้นะคะ เก้าไม้ เก้าไม้ก็ดูอึดอัดนะ เนาะ จากตรงนี้ดูอึดอัดนะคะ หมวกก็ร่วง สิบไม้ โอ้โห ไม่ต้องถามเลยว่าดีหรือไม่ดี เหนื่อยมาก เหนื่อย รองเท้าก็ไม่ใส่ ดูแบกสิบไม้อะ <coughs> Page of ไม้นะคะ Page of Pentacle ดูเป็นคนที่เขาแต่งตัวดีนะ หนึ่งคืออาจจะเป็นคนสูง สูงโปร่ง ถ้าถามเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ร้อนแรงเนาะ จากหน้าไพ่ดูร้อนมาก <coughs> อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าก็เป็นคนที่ทำงานหนักได้ดี ทำงานเหนื่อยได้ดีเนาะ ถ้าใครได้อัศวินไม้เท้าก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะ แล้วก็เป็นผู้นำ แล้วก็แบบ แบบเป็นอัศวินน่ะ เป็นอัศวินจริงๆ ต้องเข้าไปช่วย หรือเป็นถ้าถามอาชีพก็น่าจะเป็นนักดับเพลิงก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเหมือนกัน Queen of Wands ก็เป็นราชินีที่มีความร้อนแรง ในเรื่องของการทำงานจะเด่น เป็นคนที่มี passion มีไอเดียนะคะ เนาะ หรือไม่งั้นก็แบบมีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชาย ดึงดูด อ่า คนเข้ามาหาก็ได้ King of Wands ดู โล่เขาสวยมาก โล่คนนี้น่าจะสวยที่สุด แต่คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบผิวคมเข้มสูงอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะที่แบบต้องใช้แรงนะคะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับไพ่สำรับ The Tarot of the Longest Dream ถ้าจะให้รีวิวก็สีหน้ากล่องอะเข้ม แต่ข้างในไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ย เวลากรีดจะเป็นยังไง แต่ไพ่มันแอบงอก็ไม่รู้ว่าทำไม ทั้งๆที่มันอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะ อืม เดี๋ยวจะขอกรีด แล้วก็สับไพ่ให้กับทุกคนที่มาดูกองนี้นะคะ ไอ้กรีดเป็นเฉพาะด้านข้างนะทุกคน ขอซูมเอานิดนึง อ่า เดี๋ยวกรีดอีกรอบนึงนะคะ ก็กรีด คือไพ่ยังไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่นะทุกคน อืม ว่าง่ายๆว่าจริงๆอ่ะมันคล้ายๆกับของเลียนแบบ เพราะว่าไอเคยซื้อของเลียนแบบแล้วหน้าไพ่ประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆก็เดี๋ยวนี้ไอไม่ซื้อแล้วนะ จะซื้อเป็นของแท้ อันนั้นคือตอนแรกคือเราไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็เน้นซื้อของแท้ตลอดนะคะ ไพ่ก็แอบบางนิดนึงเนาะ เนี่ย ก็เป็นกระดาษนะคะ โอเค กรีดให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ข้างหลัง อันนี้อาจจะต้องดัดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอจับให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สามใบ หกดาบ สิบไม้ แล้วก็แปดถ้วย อ้าว ไหนดูซิ ขอจับเพิ่ม ห้าใบละกัน หกเหรียญ หนึ่งดาบ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะ คุณอาจจะแบกรับภาระอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเงิน อาจจะมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักเข้ามาขอความช่วยเหลือเนาะ ถ้าเกิดว่าปัญหาอะไรที่มัน toxic เกินไปก็ให้คุณ move on ไปเลย หกดาบแปดถ้วยขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องไปจมปักกับอดีตหรือว่าสิ่งที่มันทำให้คุณกระทบจิตใจคุณเนาะ หรืออีกในในหนึ่งก็คือว่าในช่วงนี้คุณจะต้องอาจจะต้องทำบุญบ้างนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆ คุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือถ้าใครอยากได้งานใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมทำบุญนิดหนึ่ง ไพ่นี้อาจจะขึ้นมาเป็นการเตือนนะคะ โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ด้วยเนาะ อยากให้รีวิวสำรับไหนหรือว่าแนะนำไอซ์อยากให้ไปซื้อมาเพื่อนๆจะได้ดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย